สำบายดีพี่น้อง
ขับต่อไปบนซอยโยธาธิการอีก 800 เมตร
เศร้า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  โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิริผ้า เย่สิริแม่สิริน้องสิริ
พาข่อยเข้าป่าอ้อยพุ่นแม่เนาะ
ผ้าไปหยุดหลงป่าหลงทางไปแล้ว
แล่นหนีก็ยังบอกเขากลับขึ้นไปอีกอยู่นี่แหม มันน่ะเกินไปมันเกินไป
มันบอกเจ้าไปนอนรีสอร์ท
ทางหินทางขีดดินทรายไหมพี่น้อง พ่อล้มเกียนนี่ไหม
พี่ว่าพ่อยุทธไปนอนรีสอร์ทว่า
โอ้ ย
สิ
เสียใจ บ่มีไปเด้อข่อย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพ่อยุทธไปนอนรีสอร์ท
เสียใจ บ่มีทาง
พ่อยุทธไปนอนแอร์เย็นๆก่อนค่อยเข้างานนั่นว่า คุยใส่หัว
เลยจะมาบอกให้กันไป นอนรีสอร์ท
เอา มันอยู่ไกลบ้านไผ่บ่มันไปย้อนไปทางใด
บ่แล้วเดี๋ยวย้อนลงมาทาง
น้องสองห้อง
แม่น
ย้อนมาทางน้องสองห้อง
บัวเดี๋ยวหินตั้งเลยเด้ ที่นี่ก็เป็นบ้านล้านเลยเด้ ขามร่อม
โอ้ยโทรศัพท์ข่อยขนาดนี้เนี่ยกับมั่ว
เก่าแล้ว
โอ้
ฮอดหม่องเลี้ยวก็บ่บอกกันเลี้ยวบ่ได้ยังได้สิบอกกันเข้ามาป่าอ้อย
ทั่วกันไปทั่วบอกกันไปทั่วทีบทั่วแดนอีก
เออ เลี้ยวเลี้ยวยังบอกให้กันอวยขึ้นกลับไปหม่องเก่าอยู่นี่ โชคดีนะที่มันบ่ด่าเฮาน่ะ
ดาวางได้ล่ะ
เขาบอกให้กลับเขาบอกให้กลับ
โอ้ยบักคำแปรเท่า มันแปรกินกับหม่องปลาแดกคือกัน กลับไปสิไอ้สัตว์
บอกให้กลับบอกให้กลับ
เออสิกลับหรือบ่กลับ <laughs> คือบอกยากแท้มันสิว่า
วันนี้ห่อนไหลเรามาอยู่ในบ้าน
อากาศประเทศไทยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ร้อนก็ร้อนโพด
ร้อนเป็นร้อนเลย
หนาวบัดหนาวซานสามมื้อหนึ่ง
บอกอ้ายข่อยมายืนบอกตลอดเลย
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเฒ่า
ฮะ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอา
ฮะ
แล้วเรามาโบก เอิ้นแล้ว บีบแก ค่าโบกรถ <laughs> เป็นยี่จอย ป๋าจอยพี่น้อง
เอาลูกพี่ค่าโบกรถ
<laughs>
มันก็ไปซอยหน่อยอยู่ที่ไอ้ ตรงไปลึกหรือเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาน้อยๆ เลยติ มันคือค่ารถปิกอัพ ปิกอัพเลยนะ ได้บ่ล่ะปิกอัพคือแคบแต่เนี่ย หมูต้นมะขามป้อมไปติ
บูไปนี่
จอดก็มาจอดซื่อๆ นี่พอดีเนาะ อีพ่อข่อยเอ้ย เจ้าของรถบ่นี่
ไปเบิ่งดูเถาะ เขาเจ้า
รถคันนี้ไหม เจ้าของรถคันนี้บ่
แม่นตัวคือมาแล่นเขานี้ คันว่ามากินข้าวเนาะ เขาก็มีเดินให้ เขาก็มีเดินให้เขาไป เจ้าก็บ่เข้าไป คันแม่นเพิ่นจอดกินข้าวว่า
เอามาผ่านหลายคันแล้วตัวนี้
จริงแล้วก็สิจอดขวางเขาอยู่นี่แหละ รถปิกอัพก็ได้
จอดก็บ่จอดหลบให้เขา ขับรถใหญ่เบิ่งแน่นะ
เขามีเดินให้เขาไปจอดอยู่แล้วก็บ่เข้าไป
ว่ามันเรียนยากส่ำใด
ปานลุงอรุณว่าแม่อย่าอ่านเด้อ เดี๋ยวพ่อสิขึ้นแน่ ปานนั้นว่าบ่อ่าน ลุงอรุณว่า เออ แม่บ่อ่านดอก บ่หยุดว่าอ่านโลด อ่านแต่เนาะ <laughs> ก็เห็นแต่โดนแล้วบอกว่าอ่านซื่อๆ อ่านในใจ แต่ว่าก็มีคอมเมนต์หนึ่งเด้เฒ่า ข้อยเข้าห้องน้ำก็เลยไปอ่าน ไปกดหัวใจให้พี่น้อง มีคอมเมนต์หนึ่ง เจ้าสิตอบเพิ่นว่าจั่งใดในคลิปนี้
ว่า
เพิ่นว่า อั่น ลิโตนสงสารเด็กน้อยหลายๆ คนเด้ พะนะ ที่เขามาใหม่หรือว่ายุคเก่าพะนะ ได้ร้องแต่เพลงเก่าพะนะ บัดลูกสาวหนุ่มโจ ลูกสาวบอสโจ ลูกสาวพ่อยุทธ อยากร้องเพลงใดก็ได้ร้องพะนะ
จะให้ตอบว่าไง
ก็ยังว่าหั่นตั๊ว
คือพี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าศิลปินตัวชูเนาะ ศิลปินตัวชูวง กับศิลปินลูกวง มันต่างกัน
มันคนละอย่าง
มันคนละอย่างพี่น้อง หาแนวเปรียบกับมันก็ สิวางได้เหรอ เอามันจังสิดูดีนะ
ก็เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งลงรถโลด พอจะเอาตะเลียงทองไปหามลงรถ
อุ๋งอิ๋งลงฮ้านจังซี่พี่น้องก็แตกเมียจังซี่แหมเอา ก็จริงอยู่ครับว่าพ่อยุทธร้องเพลงกันตะกี้นี่ ห้วย กองเชียร์ผ้าป่านี่ จากกรุงเทพฯฮอดสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมินี่บ่ซ้ำเพลงเก่าหรอกครับ ร้องได้หมด แต่พอเขามาอยู่วงแท้ๆนี่ ปรากฏว่าได้ร้องแต่เพลงเดียวหมดปี จนว่านอนหลับๆ นุ่งสุดเนี่ย เอาสะเดิดขึ้นมาฮอดฉากแล้ว ตกฉากนี่ผู้หนึ่งนุ่งผ้าให้เทิงมัดหัว ฮอดฉากไหนเลยสิถามแค่นี้ จำม่ำเสียจริงนะน้องเอ้ย เสยแล้ว ตื่นขึ้นมาเพราะว่าร้องแต่เพลงเดิมตลอดทั้งปีนะครับ นั่นคือศิลปินลูกวงนะครับ ส่วนอุ๋งอิ๋งถ้าจะร้องเพลงเดิม พี่น้องก็ว่าคือเขาว่า คือให้แต่นางร้องเพลงเก่าแท้ บ่พัฒนาแท้ เขาต้องมีการพัฒนาเพื่อเอาใจ FC แฟนคลับนะครับ ในคอมเมนต์ที่พี่น้องถามมาก็เข้าใจครับ เข้าใจ
ผู้บ่เข้าใจก็พี่น้องบ่เข้าใจล่ะ
แม่น
ก็เลยเข้าใจ ก็เลยบ่เข้าใจนั่นล่ะอันเดียวกัน
ก็เลยตอบให้พี่น้องฟังว่ามันศิลปินผู้นำทีม
ผู้นำทีมวง
กับศิลปินลูกวง ลูกวงก็คือเสริมเติมแต่งตามเวลา
อยู่กับทีมบริหารสิให้ร้องเพลงใดเท่านั้น
ก็ว่าไงว่าอุ๋งอิ๋งน่ะนะ นางเป็นตัวชูเนาะ ก็ต้องพยายามเปลี่ยนเพลงให้เพื่อสิ
เอาใจ
ให้มันหลากหลายเข้าใจครับ
FC แฟนคลับ
ด้วย เข้าใจพี่น้องที่คำถามมาบ่ได้
ว่า
โกรธได้เกลียด บ่ได้เครียดอีหยังนะครับ
บ่เข้าใจก็ถามไปก็บ่ได้ว่าดอกเนาะ
บ่ได้ว่า
เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แม่ติ้งก็สิถามพ่อยุทธในคลิปนี่ล่ะ
ถามมาโลดครับ
เพราะว่าแม่ติ้ง
ตอบได้ก็สิตอบ
แม่ติ้งก็ไปตอบ
คือทุกคอมเมนต์เนี่ยผมอ่านหมดนะครับ อ่านหมด เข้าใจหมด
อันใดตอบได้ก็สิตอบ อันใดตอบบ่ได้ก็คือบ่ตอบ
คือบ่ตอบก็บ่อยาก
เรื่องตอบได้อยู่ แต่มันก็คือเป็นสิไปแม่น
กระทบต่อผู้ใดบ่
กระทบต่อ FC หลายๆ ท่านบ่ที่ว่าลูกไผลูกมันสิเนาะ
ลูกไผลูกมัน ใหญ่เจ้าคือบ่ย้านข่อยเนี่ย
พ่อยุทธตอบบ่ได้ก็สิบ่ตอบ คืออันใดแม่ติ้งตอบได้ แต่ว่าแม่ติ้งก็บ่กล้าตอบ แม่ติ้งก็สิให้พ่อยุทธตอบแทน เพราะว่าลาวเป็นทีมบริหารเนาะ ยังแม่ติ้งตอบได้ แม่ติ้งตอบได้ แต่ว่าหังสิแรง แต่คันแม่ติ้งเป็นคนตอบ <laughs> แม่ติ้งสิเป็นคนซื่อๆ เว้าตรงๆ ไปเลยนะ บ่สิเว้าอ้อมค้อมเนาะ
คนมาเป็นหยังลูกวงจังร้องแต่เพลงเก่าพี่น้อง จนเดี๋ยวนี้พ่อยุทธร้องเพลงบ่จบจักเพลงแล้ว เพราะว่าเป็นลูกวง
บ่ ก็ซั่นสิว่า เอ้า พ่อยุทธร้องเพลงนี้มาจักปีแล้ว ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว
ไม่ ร้องจนว่ามีแต่เพลงเก่าจริงๆ เหรอพี่น้อง ว่าเปลี่ยนใหม่แน่ ร้องบ่ได้ติ ร้องแต่เพลงเดียวปานนั้นติ
ร้องได้เบิดล่ะ อยู่กับอาจารย์นักดนตรี เพิ่นสิเปลี่ยนให้ พ่อยุทธบ่เปลี่ยนเท่านั้นล่ะ เพิ่นบ่เปลี่ยน พ่อยุทธก็สิร้องแต่เพลงเก่าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ย ก็คือเป็นเฉพาะ คักแน่แต่บัดที่นี่
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอา